หลังจากพักแล้วนะครับเรามาต่อในส่วนของการอ่านนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเขายังจับที่เรื่องการอ่านวันเดือนปีและก็เวลาอยู่นะครับ จากตัวอย่างนะครับที่เห็นบนนี้นะครับมีทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ ซึ่งต้องฝึกอ่านออกเสียงนะครับ ว่าควรจะออกเสียงวันที่เหล่านี้อย่างไรแน่นอนครับ ตัวย่อของเดือนก็จะเห็นแค่ สาม ตัวอย่างนี้นะฮะแต่ต้องจำชื่อเต็มให้ได้ นั่นคือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคม สองพันสิบห้า นะครับ ก็คือที่บอกว่าต้องใช้เป็นเลขลำดับที่ก็คือ is the นะฮะยี่สิบสาม คือ the twenty-third นะฮะ of of อะไรครับ of January นะครับ สองพันสิบห้า ก็ได้หรือ สองพันสิบห้า ก็ได้ นั่นคือการอ่านวันเดือนปีนะครับเพิ่มตามลงมาที่เรื่องการอ่านเวลานะครับ อย่างข้อนี้ข้อ แปด นะครับ สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาทีก็อย่าไปอ่านเป็น fourteen forty-four นะครับ หรืออย่าไปอ่านว่า it's sixteen to fifteen นะครับเจ้าของภาษาจะงง ต้องดูว่าไอ้ตัวเลข สิบสี่ เนี่ยมันคือเลขอะไรที่อยู่บนหน้าปัดนาฬิกา ซึ่งคือหมายเลข สอง นั่นคือถ้าจะให้อ่านง่ายนะครับก็คือ it's two forty-four in the afternoon นะครับเป็นการอ่านเวลา ถัดมานะครับ เราจะไปในส่วนของนะครับการฝึกซึ่งคราวนี้ต้องไปอ้างอิงจากปฏิทินแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละปีนะบางบางบางวันสำคัญก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบางบางวันก็จะยึดตายไว้ ดังนั้นก็ลองไปสืบค้นดูนะครับว่า New Year's Day นะปีใหม่วันที่เท่าไหร่นะครับ Chinese Chinese New Year's นะครับวันปีใหม่จีนหรือตรุษจีนนะครับมาคาบูชา Day World No Tobacco วันอะไรครับ วันงดสูบบุหรี่โลกนะครับวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ สงกรานต์ Festival ช่วงสงกรานต์ Labor Day วันแรงงานนะครับ Coronation Day วันวันวันฉัตรมงคลนะครับวิสาขบูชา Day นะอาสาฬหบูชา อันนี้ตรงตัวนะครับ Mother's Day Father's Day และ Constitution Day Constitution คือวันรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ลองไปค้นปฏิทินแล้วลองตอบดูนะครับ ถัดมานะครับ ทีนี้เราจะเริ่มที่สำนวนการโทรศัพท์แล้ว อย่างที่ผมบอกครับเมื่อสักครู่นะเน้นและแค่อ่านวันเวลาแล้วก็วันที่เพราะเผื่อว่าเราโทรไปแล้วมันไม่สามารถจะคุยกับคนที่เราอยากคุยได้ทันทีก็จะไปต้องพบกันใหม่ในโอกาสหน้าโทรมาใหม่ในโอกาสหน้า ซึ่งก็ต้องระบุวันเวลานะก็ควรจะทราบตรงนั้นก่อน ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการสื่อสารบ้าง ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือเป็น caller นะครับคือผู้ที่โทรเข้า และ the operator ซึ่งเราจะสมมติว่าคุณโทรเข้าไปในหน่วยงาน ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานโทรศัพท์รับสายนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เราต้องเริ่มที่การ greeting อันนี้ถ้าใครศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ greeting and introductions มาแล้วก็น่าจะง่ายนะก็คือทักทายตามเวลานะเช้าก็ good morning เนี่ยบ่ายก็ good afternoon ช่วงเย็นก็ good evening หรือจะกลางๆก็ hello นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นหน่วยงานก็มักจะตามด้วยการบอกว่าเป็นหน่วยงานอะไร หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์อะไรนะครับจากตัวอย่างนะครับ Good morning Helen High School นะครับสวัสดีครับ นี่โรงเรียน High School ชื่อโรงเรียน Helen นะครับหรือ Good afternoon this is zero four four three four seven two eight seven one บอกหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ หรือการบอกอว่าใครเป็นคนที่กำลังรับสายอยู่ Good evening Thomas speaking นะครับเป็นต้นก็เป็นการเริ่มต้นการโทรศัพท์ โดยปกติอันนี้จะเป็นหมายถึงผู้ที่รับสายนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มไปสู่กระบวนการการสื่อสาร ซึ่งจะต้องมีรูปแบบที่หลากหลายละนะครับ โดยปกตินะครับ อ่ามีตัวอย่างหนึ่งนะครับ Hello Long Do Restaurant นะครับบอกชื่อหน่วยงานนะครับอ่ากลับมาที่หลังจากที่นะครับปกติถ้าเป็น operator นะครับ อ่าคุณจะได้ประโยชน์เหล่านี้นะครับ How can I help you นะครับนั่นมีความเหมือนคำว่า Can I help you เลยมีอะไรให้ช่วยนั่นเอง May I help you หรือ Who would you like to speak to ไม่ทราบว่าอยากจะเรียนสายกับใครคุยกับใครนะครับถ้าได้ยินคำนี้ก็เตือนบอกเลยครับว่าคุณอยากที่จะคุยกับใครบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเราจะเริ่มและในฐานะของผู้โทรเข้านะนี่คือสำนวนที่คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ประโยคแรกอะไรครับ May I speak to นะครับตามด้วยชื่อนะครับ May I speak to Mister Benson please นะครับผมขอเรียนสายพูดกับคุณเบนสันได้ไหมนะครับหรือนะครับเป็นการบอกเล่าก็ได้ I would like to speak to Mister Benson please นะครับผมอยากคุยกับคุณเบนสัน สามครับบรรทัดที่สามนะครับ I'm trying to connect sorry I'm trying to contact Mister Benson ผมพยายามที่จะติดต่อคุณเบนสันนะครับ ถัดมาครับ Is Mister Benson available? Available เป็นคำที่จะต้องเจอบ่อยมากครับในบทนี้ available หมายถึงว่าสะดวกที่จะสามารถมารับสายได้ไหมนั่นเองนะครับ นั่นคือคุณเบนสันสะดวกรับสายไหม Is Mister Benson available ที่อ่านว่า avail นะครับไม่ใช่ avail นะนะ available นะออกเสียงเป็น l เลยนะครับ ถัดมานะครับ บางครั้งเราไม่ได้เจาะจงจะระบุที่จะคุยกับใคร แต่ต้องการที่จะคุยกับแผนกนั้นๆนะครับซึ่ง operator ต้องต่อสายให้ เราใช้ตัวนี้ครับ Could you put me through to the blah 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 department please นะครับไอ้ blah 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 นั่นคือชื่อแผนกนะ อย่างเช่นแผนกการเงินนะครับ Could you put me through to the finance department please นะครับต่อไปยังแผนกนี้ได้หน่อยไหมนะครับก็เป็นการกว้างๆเขาก็จะโยนเข้าไปที่เบอร์นั้น หรือนะครับคุณอาจจะไม่ทราบว่าต้องคุยกับใครแต่เราอาจจะระบุได้ว่าขอสายบุคคลที่รับผิดชอบในเรื่องนั้นๆแล้วซึ่งนี้ก็ใช้คำว่า in charge of นะครับ ก็คือ Could I speak to the person in charge of ตัวอย่างผมจะเป็น the meeting please นะครับ ผมขอคุยสายกับคนที่รับผิดชอบเรื่องการประชุมหน่อยนะครับ ก็เติมลงไปตรงนี้เหมาะสมในประเด็นที่เราอยากจะสื่อสารเนี่ยหรือบางครั้งนะครับเราทราบเบอร์ต่อภายในนะครับ และบางทีอาจจะไม่มีระบบอัตโนมัติที่จะต้องให้กดต่อไปเอง คุณก็ต้องบอก operator ว่าช่วยต่อผมไปเบอร์ที่ระบุ ซึ่งเราใช้คำว่า extension นะครับ Could you transfer me to extension thirty-four please นะครับ ก็คือกรุณาต่อสายผมไปยังเบอร์ต่อภายในหมายเลข สามสิบสี่ ด้วยนะครับ หรือบางครั้งอาจจะเหลือแค่ extension thirty-four please ก็ได้นะครับ ก็คือต่อไปที่เบอร์นี้หน่อยนะครับ ส่วนที่ สอง ครับ เมื่อมีการขอร้องไม่ว่าจะเป็นขอสายคนคนนั้น หรือขอสายแผนกนั้น หรือต่อไปยังเบอร์นั้นนะครับ ในบทบาทของ operator ก็จะมีรูปแบบของการตอบ สอง รูปแบบคือ ถ้าสามารถให้คุยได้เลยนะครับ Hold on, I'm connecting you now นะ Hold on ตอนนี้หมายถึงถือสายรอนะครับ I'm connecting you now คือฉันกำลังต่อสายให้คุณ Wait a minute please แต่กรุณารอสักครู่นะครับ คงไม่เป็นหนึ่งนาทีหรอกนะแต่แล้วแต่ช่วงเวลา Just a moment please สักครู่นะครับ I will put you through to Mister Benson. Put through คือส่งผ่านทะลุไปยังบุคคลเป้าหมายที่เราต้องการจะคุยด้วยนะครับ One moment please, I will transfer you นะครับรอสักครู่ฉันจะต่อสายให้คุณ และ I'll check if he's in นะเดี๋ยวฉันขอตรวจสอบว่าเขาอยู่ไหม in ตัวนี้หมายถึง in the office นั่นเองนะว่าคนคนนี้อยู่ในออฟฟิศไหมนะครับ ก็เป็นบทบาทอของ operator หรือพนักงานรับโทรศัพท์ที่ฟังแล้วก็โอเค แนวโน้มเหมือนจะได้คุยนะนะครับ แต่ในทางตรงข้ามนะครับ ถ้าเกรงว่ามันมีปัญหา ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า I'm sorry นะฮะขอฉันเสียใจด้วยนะฮะและตามด้วยคำว่า I'm afraid นะครับกรณีแรกครับ I'm sorry, I'm afraid you have got the wrong number คืออะไรครับ เสียใจแต่ฉันเกรงว่าคุณได้เบอร์มาผิด เราอาจจะขอสายคุณสมชาย หน่วยงานนั้นไม่มีคนชื่อสมชายนะครับ เราจะบอกที่ว่าเราจะได้ยินประโยคนี้นะครับว่าคุณคุณน่าจะเบอร์มาผิด I'm afraid you have got the wrong number นั่นคือคุณได้เบอร์มาผิดนั่นเองสองครับ I'm sorry, there's no one here by that name อันนี้ชัดเจนเลยนะครับฉันขอฉันเสียใจด้วยค่ะที่นี่ไม่มีคนชื่อนั้นนะครับนั่นคือไม่มีคนชื่อแบบนั้นที่นี่นั่นเองนะครับตัวอย่างที่ สาม ครับ I'm sorry, the company you mentioned moved out two months ago. เสียใจด้วยค่ะ บริษัทที่คุณกล่าวถึงนั้นได้ย้ายออกไปแล้วเมื่อ สอง เดือนที่แล้วนะอาจจะดูไปที่บริษัทใหญ่ซึ่งเป็นการตึกตึกให้เช่าสำนักงานนะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนย้ายได้ดังนั้นก็อาจจะเป็นการได้ยินคำตอบแบบนี้นะครับ ถัดมาครับ I'm sorry, Mister Weddington has quit. ขออภัยด้วยนะครับ เสียใจด้วยคุณ Weddington ลาออกไปแล้วนะ quit ตัวนี้หมายถึงการเลิกกระทำบางสิ่งบางอย่างนั่นก็คือออกจากงานนั่นเอง I'm sorry, but he doesn't work here any longer นะครับอาจจะได้ยินประโยคนี้ก็คือ ฉันเสียใจด้วยแต่เขาไม่ได้ทำงานที่นี่อีกแล้วอีกต่อไปนะ any longer ก็คือไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะครับก็เป็นลักษณะการให้ข้อมูลในเชิงลบว่าคุณจะไม่ได้คุยสายกับบุคคลที่คุณต้องการจะคุยนะครับ ถัดมานะครับอีกอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับ I'm sorry นะครับ he has retired นะเขาเกษียณงานไปแล้วนะครับก็คืออายุครบหกสิบ ปีก็อยู่ในช่วงพักผ่อนก็จะต้องหยุดทำงานนะครับ I'm afraid we don't have anybody here by that name นี่จะค่อนข้างจะสอดคล้องกับข้างบนนะครับ ฉันเกรงว่าเราไม่มีคนชื่อที่ชื่อแบบนั้นที่นี่เลยนะครับ Sorry, there is no one here by that name อันนี้พูดไปแล้วนะครับ He is not at this number any longer. His new number is one two two zero seven eight. เขาไม่ได้อยู่ที่เบอร์นี้อีกต่อไปแล้ว เบอร์ใหม่ของเขาก็คือ หนึ่งสองสองศูนย์เจ็ดแปด นะครับ ก็เป็นการบอกให้ ซึ่งคุณอาจต้องโทรใหม่ในเบอร์นี้ หรืออาจจะขอให้เขาโอนสายให้ก็ได้นะครับ I'm sorry, but this is extension two three two, not three two three นะครับแต่หมายความว่ากรณีคุณกดเบอร์เองคุณอาจจะกดเบอร์ผิดนะครับ ขออภัยว่านี่คือเบอร์ต่อ สองสามสอง ไม่ใช่ สามสองสาม นะครับ Sorry, I think you have dialed the wrong number นะครับ อันนี้เป็นสถานการณ์หนึ่งนะคือคราวนี้อาจจะไม่ได้เบอร์ผิด แต่คุณกดเบอร์ผิดนะ I think you have dialed the wrong number นะครับ Would you like to speak to somebody else? อันนี้เป็นการเปิดช่องให้นะครับ คุณอยากจะคุยกับคนอื่นไหมนะหมายความว่าคนที่คุณคุยด้วยอยากคุยด้วยอาจจะไม่สะดวกรับสาย หรือแนะนำว่าอยากจะคุยกับคนอื่นไหมนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับถัดมานะครับ เป็นแบบฝึกนะครับ ตัวแรกมีบทสนทนาที่คุณจะต้องไปเติมคำให้สมบูรณ์ ซึ่งนี่คือตัวเลือกที่คุณต้องเอาไปเติมให้สมบูรณ์นะบทสนทนาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้นะเป็นการโทรเข้านะครับ แล้วมีโอเปอเรเตอร์รับสาย คุณก็ลองดูว่าจากสถานการณ์นี้ซึ่งจริงๆมันก็จะเล่ามาจากตัวอย่างนะครับนะว่าเป็นการขอสายคุยคนนู้นคนนี้ และคนนู้นไม่สะดวกคุยต่างๆนะครับ และท้ายสุดได้คุยกับใครนะครับ แน่นอนครับคำที่หายไปก็อยู่ทางซ้ายมือด้านล่างที่ต้องดูในหนังสือนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วลองเช็คคำตอบดูในตัวอีบุ๊กนะครับ ถัดมานะครับ ส่วนที่ สอง ครับ บางครั้งโอเปอเรเตอร์จะต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคนคนนั้นจะสามารถมารับสายได้ไหมหรือไม่ได้ ซึ่งบางครั้งก็คือเป็นเหตุการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้บางครั้ง เราจะไม่สามารถติดต่อคนนั้นได้นะจากประโยคนี้คือรูปแบบที่คุณอาจจะได้ยินนะครับ I'm afraid Mister Benson is not available right now นะครับยังไม่สะดวกรับสายได้ในตอนนี้นะซึ่งเช่นกันครับ is unavailable at the moment ก็ได้นะครับจะเป็น is not available ก็ได้หรือ is unavailable ก็ได้นะครับ ตัวที่สามที่ตัวอย่างที่ สาม ครับ I'm afraid Mister Benson is on holiday นะเกรงว่าคุณเบนสันเนี่ยอยู่ในช่วงของการพักร้อนอยู่นะครับ I'm afraid Mister Benson is out for lunch นะครับเกรงว่าคุณเบนสันออกไปทานมื้อเที่ยงนะครับ I'm afraid Mister Benson is on sick leave. Sick leave นี่คือลาป่วยนะครับ I'm afraid Miss Benson is on paternity leave นะครับ paternity นี่คือลักษณะของการลาคลอดนะครับในที่ใช้คำว่า Miss นะก็คือเป็นการที่ไม่ระบุว่าเป็นแต่งงานหรือไม่แต่งงานนะครับ แต่ว่าสถานการณ์นี้ก็คือลาลาคลอดนะครับก็เลยต้องเป็น Miss นะครับ I'm afraid Mister Benson isn't in yet. Isn't in yet นั่นหมายความว่ายังคงนะยังคงไม่ได้เข้ามา แต่จะเข้ามานั่นคือยังมาไม่ถึงที่ทำงานนั่นเองนะครับ ถัดมาครับ I'm afraid Mister Benson has just left for the day สำนวนนี้หมายความว่าเขาได้เดินทางออกไปจากที่ทำงานแล้วคือกลับบ้านแล้ว นั่นคือถ้าจะโทรหาเขาก็พรุ่งนี้หรือวันทำการถัดไปโทรมาใหม่นะครับ หรือสุดท้ายครับ I'm sorry, but he's out of town ขออภัยจริงๆเสียใจแต่เขาออกไปจากเมืองแล้วนะคืออาจว่าไปที่เมืองอื่น นั่นคือจะยังไม่สามารถสะดวกรับสายนะครับ นี่คือรูปแบบหนึ่งที่คุณจะเจอจากการสื่อสารกับพนักงานรับโทรศัพท์เดี๋ยวเราเบรกสักครู่ครับเรากลับมาในส่วนถัดไปครับ